วันนี้จะมาเสนอเมนูยอดฮิตเลยครับ ขายดีอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าอร่อย คือเมนูนมสดโอริโอ้ทำง่ายครับเพื่อนๆ ก็จะมาบอกวิธีทำให้เพื่อนๆลองทำกินกันเองนะครับผม ไปหาซื้อวัตถุดิบมา ก็จะสรุปย่อๆเข้าใจง่ายๆไว้ต้นคลิปนะครับ ลองดูนะครับผมเทใส่โถปั่น เอาน้ำแข็งใส่ ก็มาดูวิธีทำแบบอย่างละเอียดกันเลยนะครับผม เริ่มแรกก็ใช้นมข้นหวานครับ แล้วแต่ชอบเลยยี่ห้อไหนก็ได้ครับ มีอยู่หลายยี่ห้อ ก็เทลงไปหนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ใช้นมสดอ่ะ อันนี้ก็ยี่ห้อไหนก็ได้ ซื้อมาเก็บไว้ อันนี้ก็ใช้ได้หลายวันอยู่แช่ตู้เย็นไว้ อันนี้ก็หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วเราก็เอามาผสมคนให้เข้ากัน เทใส่โถปั่น น้ำแข็งใส่ แล้วก็ที่เราผสมกันมาใส่ อันนี้ก็ปั่นอย่างเดียวเหมือนกัน ทำกินเองง่ายๆครับ ไม่ต้องออกไปซื้อ อืม เครื่องปั่นก็มีกันทุกบ้านอยู่แล้ว ออกไปซื้อมันร้อนครับ นี่ เดี๋ยวก็พอปั่นได้ที่แล้วก็โอริโอจะเอาใส่ทีหลัง มันจะได้ไม่เละไม่ละเอียดเกิน พอเนี่ยมาใส่ตอนท้ายๆปั่นเกือบใช้ได้แล้วอะ แล้วก็ปั่นก็ไม่ต้องหยาบมาก อืมโอริโอใส่ ใส่ตามใจชอบเลยโอริโอ อร่อยมากใส่มาก ใส่มากอร่อยมาก ครับ อืม นี่ก็เสร็จแล้วมา ก็ปั่นอีกสักหน่อย ก็หาภาชนะมาใส่ ใส่แก้ว อืม ได้แล้วครับเพื่อนๆ ทำง่ายครับ ไม่ต้องขี่หาออกไปซื้อเลย เราปรับให้เข้ากับเราได้เลย เราชอบหวานชอบหวานน้อยหวานมาก อืม ได้แล้ว ไม่ต้องเสียตังค์เยอะเลย อืม อืม น้ำแข็งก็ไปซื้อมาเก็บไว้ได้นานด้วย อืม ได้แล้วครับ ก็ลองไปทำกินดูนะครับ ง่ายๆ อืม ก็ได้ดูจบไปแล้วนะครับผม ก็ได้แสดงวิธีทำไว้อย่างละเอียดเลย ทำง่ายครับเพื่อนๆ ก็เราทำเองเราจะได้ปรับ ว่าเราชอบแบบไหนหวานมากหวานน้อยแล้วก็ใส่ตามที่เราชอบได้เลย ก็ออกไปซื้อข้างนอกมันร้อนครับ จะได้ไม่ต้องไปซื้อครับเพื่อนๆ เราทำเองเลย เพราะว่าทำง่ายด้วย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ก็ที่ได้ติดตามรับชมคลิปผมนะครับผม